เทพเจ้าแห่งหวย ขอยังไงให้สำเร็จ ตามมนมามูดูรับปังวันนี้คุณผู้ชมครับใครสายเสี่ยงโชคด้านตัวเลขไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับและที่เห็นมนยืนอยู่หน้าสถานีตำรวจแบบนี้ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรนะฮะแต่จะพาคุณผู้ชมมามูที่สถานีตำรวจที่โรงพักนี่แหละครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยคุณผู้ชมมีศาลเจ้าพ่อยี่โกฮงนะครับหรือว่าศาลพ่อปู่เจ้ายี่โกฮงท่านเป็นคนที่ประทานโชคลาภด้านตัวเลขโดยเฉพาะเลยครับคุณผู้ชมไม่ปังงวดนี้ก็ไม่รู้จะปังงวดไหนแล้วฮะรีบตามมนมามูกันเลยครับ เดินลัดเลาะขึ้นไปจากด้านล่างของสน.พลับพลาชัยย่านเยาวราชจนมาถึงชั้นสี่ที่เป็นชั้นดาดฟ้าก็จะเจอกับศาลเจ้าเล็กๆและนี่ก็คือศาลเจ้าพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงครับ ศาลพ่อปู่เจ้ายี่โกฮงเป็นศาลเจ้าที่เลื่องชื่อในเรื่องของการให้หวยที่คอหวยต่างศรัทธาเพราะยี่โกฮงหรือพระอนุวัตรราชนิยมเคยเป็นเสมียนโรงบ่อนเบี้ยและได้ประกอบกิจการค้าหลายอย่างแต่ที่สร้างฐานะให้จนรุ่งเรืองก็คือโรงหวยกอขอจนเป็นที่เลื่องชื่อด้านโชคลาภจนถึงปัจจุบัน ตามมนมามูวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณปู่ศักดิ์ชัยเตชะวณิชทายาทอาวุโสพ่อปู่เจ้ายี่โกฮงมาบอกเล่าเรื่องราวว่าเหตุใดผู้คนนิยมมากราบไหว้ในเรื่องของการขอหวยขอโชคลาภและยังขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าหวยองค์แรกแห่งสยามด้วยครับ ปู่ครับหลายคนขนานนามองค์ปู่ยี่โกฮงเนี่ยครับว่าท่านเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งหวยองค์แรกของประเทศไทยทำไมท่านถึงถูกขนานนามแบบนี้ครับ
เพราะว่าสมัย รัชกาลที่หกนี่ท่านได้รับใช้ รหกมาโดย ได้รับความเมตตาจากรหกพระราชทาน บรรดาศักดิ์ให้ท่านเป็นคุณพระ
ครับ
อนุวัตรราชนิยม
ครับ
และขณะที่เป็นคุณพระท่านก็ได้เป็น เขาเรียกว่านายอากรบ่อนเบี้ย
อืม
เขาเป็นผู้ที่เก็บ
อืม
เหมือนกับเก็บภาษี
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วคือภาษีลงหวย
อ๋อ
เอาเข้า ถวายกับรอกะรอหกเนี่ย
ครับ
ปีละหกล้านบาท
ครับ
หวยกอขอของท่านก็กลายมาเป็นลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้แหละ
อ๋อ ตลอดทั้งวันมีคนมากราบไหว้ท่านในเรื่องของการขอหวยขอโชคลาภและคนที่มากราบไหว้ก็มักจะนำกาแฟดำมาถวายรวมไปถึงผลไม้ยาเส้นเป็นของที่ท่านชอบครับ และตามมนมามูวันนี้ยังมีเคล็ดลับพิเศษมาฝากคุณผู้ชมฟังจากปากทายาทยี่โกฮงว่าขอพรอย่างไรให้ปังสมหวังดังปรารถนาครับ คุณผู้ชมหลายคนบอกว่า เอ๊ะ ไหนๆก็อยู่กับทายาทโดยตรงแล้ว เคล็ดลับจะมาขอพรขอพรองค์ปู่ยี่โกฮงเนี่ยขอยังไงให้สำเร็จครับปู่ครับ
ก็มาถึงได้บอกมาด้วยจิตใจ
ครับ
ขอให้จิตใจเนี่ยแน่วแน่
อืม
ศรัทธาต้องศรัทธาจริงๆห้ามบน
ห้ามบน
ห้ามบนอย่างเดียว
ขอก็คือขอไปเลย
ขอก็คือขอไปเลย
ห้ามบน อีกเคล็ดลับหนึ่งที่คนนิยมมาขอพรก็คือการเอามือไปแตะที่หัวเข่าของรูปปั้นท่าน พร้อมโน้มศีรษะลงขอพรท่านด้วยใจที่ตั้งมั่น อธิษฐานขอสิ่งที่ต้องการ เหมือนเรามาอ้อนวอนผู้ใหญ่ที่เคารพรักครับ
นี่เวลาเขามาไหว้เขาก็มาลูบกันเนี่ย เนี่ยลูบกันจนกระทั่งเดี๋ยวก็ต้อง ตำรวจเขาก็ต้องมาซ่อมสีใหม่
อืม
ให้ก็ขอท่าน
เหมือนรูปอ้อนวอนขอพรท่านนะเนาะปู่เนาะ
อ่าอ่อนบอนค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ศาลของท่านมาตั้งอยู่บนสถานีตำรวจพลับพลาชัย เป็นเพราะหลังจากที่ท่านได้เสียชีวิตในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บริเวณบ้านเดิมของท่านก็ได้สร้างเป็นอาคารสถานีตำรวจพลับพลาชัยแห่งนี้ขึ้นแทนแล้วครับ และเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อเจ้าของเดิม จึงได้มีการสร้างศาลพ่อปู่เจ้ายี่โกฮงไว้บนสถานีตำรวจแห่งนี้ครับ และนอกจากคนไทยแล้วคุณผู้ชมครับในแต่ละวันเราจะเห็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนแผ่นดินใหญ่รวมถึงชาวสิงคโปร์มาเลเซียและชาวไต้หวันที่มีความศรัทธาต่อองค์ยี่กอฮงเป็นอย่างมากบางคนเดินทางมาประเทศไทยเพื่อไหว้ขอพรองค์ยี่กอฮงโดยเฉพาะและเครื่องรางขององค์ยี่กอฮงก็ได้รับความนิยมในต่างประเทศอย่างเหรียญเศรษฐีพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงรุ่นเจ้าสัวสยามที่เป็นที่ต้องการจากชาวต่างชาติเพราะเชื่อกันว่าหากใครครอบครองเหรียญบูชานี้ไว้จะทำให้ดวงเฮงดวงดีโดยเฉพาะคนที่พกเหรียญเข้าไปในสถานที่ที่ต้องมีการเสี่ยงโชคเชื่อกันว่ากลับออกมายังไงก็เฮงทุกรายครับ